สวัสดีค่ะวันนี้กลับมาพบกับเซนแนนอีกครั้งนะคะกับช่อง Pro Ford by Nanny นะคะวันนี้นะคะแนนจะพามาชมนะคะอีกหนึ่งผลงานนะคะในส่วนของการตกแต่งนะคะอันนี้จะเป็นในก่อนการส่งมอบให้กับลูกค้านะคะอันนี้จะเป็นการตกแต่งในส่วนของ Wide Body นะคะในรุ่น XLT นะคะก็คือจะเป็น Ford Ranger XLT นะคะในส่วนของเกียร์ออโต้ราคาจำหน่ายอยู่ที่ 902,000 บาทนะคะแล้วก็ในส่วนของเกียร์ธรรมดาราคาจำหน่ายอยู่ที่ 857,000 บาทนะคะตัวนี้จะเป็นกระบะ 4 ประตูนะคะแล้วก็ในส่วนของคันนี้นะคะจะมาพร้อมการตกแต่งค่ะในส่วนของ Wide Body นะคะตอนนี้มาแรงกันเลยทีเดียวนะคะส่วนของการทำ Wide Body นะคะในส่วนของการทำ Wide Body คันนี้นะคะบอกได้เลยนะคะมาพร้อมกับชุดหน้าเหล็ก Hamer นะคะพร้อมกับในส่วนของการตกแต่งรอบคันแบบจัดเต็มนะคะเดี๋ยวแนนจะพาไปชมนะคะว่ามีการจัดและก็ตกแต่งเพิ่มเติมอะไรกันบ้างนะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ เริ่มกันเลยนะคะในส่วนของด้านบนนะคะของตัวฝาสกู๊ปด้านบนนะคะมีการติดตั้งเพิ่มเติมนะคะก็คือจะเป็นสกู๊ปทรงเตี้ยนะคะสกู๊ปทรงฟิตนั่นเองนะคะมาพร้อมกับการทำสีนะคะสีแดงนะคะพร้อมกับสีดำนะคะแล้วก็ตัดด้วยสีดำด้านนะคะเล่นมิติแล้วก็เล่น ในส่วนของสีสันให้กับลูกค้านะคะแล้วก็ในส่วนของตัวโลโก้นะคะเปลี่ยนจากตัวแรดนะคะเป็นตัวม้ามาแต่งนั่นเองนะคะแล้วก็ทำสีเป็นสีแดงนะคะ เพื่อเพิ่มมิติให้กับตัวสกู๊ปนะคะแล้วก็ในส่วนของสกู๊ปอย่างที่แนนแจ้งนะคะลูกค้าอยากได้สีแบบไหนนะคะเล่นสียังไงนะคะสามารถแจ้งเซลล์แนนได้เลยนะคะเซลล์แนนจัดให้นะคะก็ในมาพร้อมกับตัว กระจังนะคะ ตัวนี้เป็นกระจังแรปเตอร์นั่นเองนะคะ ในส่วนของตัวฟอนต์ด้านหน้า FORD นะคะ ก็ทำสีดำตัดกับขอบสีแดงนะคะ เพื่อเพิ่มมิติให้กับตัวกระจังด้านหน้านะคะ และให้เข้ากับสกู๊ปด้านบนนะคะ ในส่วนของคันนี้นะคะ ลูกค้าจะไม่ได้ใส่ไฟบาร์ด้านบนนะคะ ในส่วนของไฟบาร์สามารถแจ้งเซลล์แนนให้ได้นะคะ ลูกค้าอยากใส่ก็สามารถแจ้งได้นะคะ ก็จะมีเป็นแบบเต็มช่อง หรือว่าจะเป็นแบบไซส์เล็กก็ได้นะคะ ก็จะมีให้เลือกนะคะ เป็นสีขาวและสีส้มนะคะ อยากได้แบบไหนแจ้งมาได้เลยค่ะ เซลล์แนนจัดให้นะคะ พร้อมกับคันนี้นะคะ ในส่วนของตัวไฟหน้านะคะ เป็นการ customize นะคะ ก็คือแนนยกตัวโคมเดิมนะคะ เป็นการทำ customize ใหม่นะคือเพิ่มในส่วนของครีบฉลาม 3 ครีบเข้ามานะคะ ในส่วนของการเปิดไฟเลี้ยวนะคะ หรือว่า on daytime running ก็โชว์สเต็ปแบบนี้เลยนะคะ ให้กับลูกค้านะคะ พร้อมกับไฟ daytime running นะคะ ตัวนี้ก็เพิ่มเข้ามาให้นะคะ ในส่วนของไฟ daytime running นะคะ เวลาเรา on ตอนกลางวันก็จะโชว์เป็นสเต็ปสีขาวนะคะ หรือเวลาเราเปิดไฟเลี้ยวหรือไฟฉุกเฉินนะคะ ก็จะขึ้นไปในส่วนของ dynamic สะบัดขึ้นแบบนี้ให้กับลูกค้าด้วยนะคะ แล้วก็เพิ่มในส่วนของวงแหวนที่เป็นสี่เหลี่ยมเข้ามาให้กับลูกค้านะคะ ในส่วนของวงแหวนนะคะ จะมีทั้งเป็นแบบสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ หรืออยากได้แบบกลมก็แจ้งเซลล์แนนได้นะคะ เซลล์แนนจัดให้นะคะ พร้อมกับลูกแก้วด้านในนะคะ ตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็น red eye นั่นเองนะคะ ในส่วนของลูกแก้วด้านในก็จะมีทั้งสีแดงสีน้ำเงินนะคะ สีม่วงสีเขียวนะคะ หรือสีขาวนะคะ ลูกค้าอยากได้แบบไหนก็แจ้งเซลล์แนนได้นะคะ เวลาเราเปิดโชว์สเต็ปก็จะโชว์เป็นสีแดงนะคะ แต่ถ้าเรา on ตอนกลางวัน หรือเวลาเราเปิดไฟก็จะเป็นสีขาวปกตินะคะ เป็นไฟโปรเจคเตอร์ปกติขึ้นมานะคะ แล้วก็ในส่วนคันนี้นะคะ อย่างที่แนนแจ้งนะคะ เป็นงาน wide body นะคะ แต่มาพร้อมกับชุดเหล็กด้านหน้าที่เป็นชุดเหล็ก Hamer นั่นเองนะคะ ก็คือกระจังด้านหน้าเราเปลี่ยนใหม่ยกแผ่นนะคะ เป็นกระจังเหล็ก Hamer นะคะ พร้อมกับในส่วนของห่วงลากจูงตรงนี้นะคะ เป็นโอเมก้าสีแดงนะคะ หน้าที่เป็นชุดเหล็กนะคะ ในส่วนของป้ายทะเบียนก็สามารถปรับระดับองศาได้นะคะ ในส่วนพร้อมกับคันนี้นะคะ เพิ่มเติมนั่นก็คือด้านล่างนะคะ ที่เป็นแข้งนะคะ อันก็เป็นการทำสีแข้งด้านล่างให้เป็นสีแดงนะคะ เพื่อให้เข้าชุดกับชุด Hamer นะคะ แล้วก็ด้านข้างนะคะ ในส่วนของแก้มข้างนะคะ อย่างที่แอนแจ้งนะคะ เป็นการทำชิ้นงาน wide body นะคะแล้วก็ยกแก้มข้างนะคะ ตัวนี้นะคะ ไปหล่อขึ้นรูปชิ้นงานใหม่เลยนะคะแล้วก็ทำสีเดียวกับตัวรถแล้วก็ติดตั้งนะคะ เข้าไปนะคะ ก็คือยึดหมุดด้านในหมุดเดิมที่มากับตัวงานเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของสีจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะขอบมุมนะคะ ลูกค้าดูได้นะคะ ก็จะเป็น ขอบมุมที่เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ในส่วนของการติดตั้งนะคะ ก็จะเป็นทีมช่างมืออาชีพเลยนะคะ ที่ทำงานในส่วนของการทำ wide body โดยตรงให้กับลูกค้านะคะ แล้วก็ในส่วนของแก้มข้างตัวนี้นะคะ จะมาพร้อมกับแก้มข้างที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาก็คือครีบฉลาม2ครีบแบบนี้นะคะ ในส่วนของซุ้มล้อนะคะ ซุ้มล้อตัวนี้จะมาพร้อมกับซุ้มล้อขนาดใหญ่นะคะ 6 นิ้วนะคะ เป็นทรงแรปเตอร์นั่นเองนะคะ เป็นสีดำด้านนะคะ ไฮไลท์ของคันนี้นะคะ ก็จะมาพร้อมกับในส่วนของตัวแม็กค่ะ แม็กคันนี้นะคะจะเป็นในส่วนของ แม็ก Cosmic นะคะ Devil นั่นเองนะคะ ในส่วนของตัวแม็กนะคะ ก็จะมีเป็นคลิปสีแดงนะคะ ในส่วนของตัวแม็กเป็นแบบดำเงานะคะ พร้อมกับหมุดนะคะ เพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวแม็กมากขึ้นนะคะ ก็คือจะเป็นดำตัดแดงนะคะ เป็นอันนี้จะเป็นคอนเซ็ปต์ที่ลูกค้าวางไว้นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวแม็กนะคะ ลูกค้าตัวนี้จะเป็นแม็กขอบ 20 นะคะออฟเซ็ตลบ44 นะคะ ความลึกของแม็กก็จะลึกเข้ามานะคะ ในส่วนของตัวแม็กนะคะ เราก็จะมีลายให้ลูกค้าเลือกนะคะ ลูกค้าอยากได้แบบไหนก็สามารถแจ้งได้นะคะ ในส่วนของขอบ 20 นะคะ 18 หรืออยากได้แม็กแบบไหนก็แจ้งได้นะคะออฟเซ็ตลบ18ลบ24ลบ44 แจ้งมาได้เลยค่ะ คันนี้นะคะจะมาพร้อมกับยาง Monster นะคะ AT1 นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะจะอยู่ซีรีส์ยางจะอยู่ที่ 275 55 R20 นะคะ เป็นยาง all terrain นะคะ ก็คือสามารถวิ่งได้ทั้งในส่วนถนนที่เป็นถนนลูกรังนะคะ หรือถนนเรียบก็คือวิ่งได้ทั้งสองถนนเลยนะคะ พร้อมกับการยกรถคันนี้นะคะ ยกขึ้นถึง 2 นิ้วนะคะ ในส่วนของการ ยกหรือเซตนะคะ เพื่อไม่ให้ติดวงเลี้ยวนี้เรามีการเซตให้เรียบร้อยแล้วนะคะ โดยทีมงานนะคะ ทีมช่างมืออาชีพเลยนะคะ ในส่วนของวงเลี้ยวต่างๆ ไม่ติดนะคะ XLT นะคะจะมาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่เป็นหูกระจกแบบนี้อยู่แล้วนะคะอันนี้ก็คือจะเป็นไฟเลี้ยวเดิมนะคะ หรือลูกค้าอยากได้ในส่วนของไฟเลี้ยวที่เป็น LED นะคะ ก็สามารถแจ้งเซลล์แนนได้นะคะแนนก็จะมีปรับเปลี่ยนให้ได้เหมือนกันนะคะสายงานแน่นนะคะของรุ่นของเขาเลยนะคะ ของ Ranger ตรงรุ่นทั้ง 4 บานเลยนะคะ พร้อมกับติดตั้งเพิ่มเติมในส่วนของราวหลังคาด้านบนนะคะ ในส่วนของราวหลังคาด้านบนนะคะ จะเป็นการติดตั้งนะคะ เพื่อความสวยงามนะคะอันนี้ก็จะไม่ได้เจาะที่ตัวรถนะคะ ลูกค้าแต่เราจะมีการติดในส่วนของกาวแล้วก็ยึดในส่วนของซิลิโคนให้ลูกค้าด้วยนะคะ อันนี้ก็คือติดตั้งโชว์เพื่อความสวยงามแข็งแรงเหมือนกันนะคะ แต่ว่าจะไม่เน้นในส่วนของการใช้งานที่แบบเป็นงานหนักๆนะคะ แล้วก็ในส่วนของชายบันไดนะคะ ชายบันไดมีการปรับเปลี่ยนใหม่นะคะ เพื่อเพิ่มความดุดันของตัวรถมากขึ้นนะคะ และให้เข้ากับชุดกันชนด้านหน้านะคะ ชายบันไดเป็นชายบันไดเหล็กนะคะ ตัวนี้เป็นงานของ Outlander นะคะ ในส่วนของชายบันไดนะคะ ในส่วนของบันไดเนี้ยจะมีให้ลูกค้าเลือกหลายแบบหลายแบรนด์เหมือนกันนะคะ ลูกค้าอยากได้แบบไหนก็สามารถแจ้งได้นะคะ เซลล์แนนก็จัดหาให้นะคะ ในส่วนของภายในนะคะ XLT นะคะ ภายในนะคะจะเป็นเบาะหนังทั้ง 4 ที่นั่งเลยนะคะ พร้อมกับในส่วนของตัวเกียร์ ออโต้นะคะกับหน้าจอ SYNC นะคะ สามารถเชื่อมต่อในส่วนของ Apple CarPlay และ Android Auto ได้นะคะ แล้วก็ในส่วนของพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ ในส่วนของชิ้น wide body นะคะ ก็จะเริ่มจากในส่วนของ กระบะด้านหลังนะคะ กระบะด้านท้ายเลยนะคะจนไปสุดที่ด้านหลังกระบะท้ายนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการทำชิ้นงานตีโป่งออกมานะคะ เพื่อให้รับกับชุดด้านหน้านะคะ แล้วก็คันนี้นะคะจะมาพร้อมกับในส่วนของโคมไฟนะคะ ด้านหลังนะคะ เป็นโคมไฟ LED โคม smoke ค่ะ ในส่วนของโคมไฟนะคะ จะมีหลายแบบเลยทีเดียวนะคะ ลูกค้าอยากได้แบบไหนก็แจ้งมาได้เลยนะคะเดี๋ยวเซนจัดให้ค่ะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ ในส่วนของกระบะท้ายนะคะ ฝาท้ายนะคะ เราก็มีการเพิ่มเติมนะคะ โดยการติดตั้งในส่วนของกาบฝาท้ายเข้ามาให้กับลูกค้าด้วยนะคะ ในส่วนของกาบฝาท้ายตัวนี้นะคะ จะเป็นสีดำด้านนะคะ พร้อมกับลูกค้า request มาค่ะอยากได้ในส่วนของฟอนต์ FORD เป็นสีแดงนะคะ อยากได้สีแบบไหนแจ้งได้นะคะ รายละเอียดการตกแต่งนะคะ แล้วก็สามารถแจ้งเซลแนนได้นะคะเซลแนนจัดให้ทุกแบบเลยค่ะ แล้วก็ในส่วนของ ด้านหลังนะคะ ในส่วนของกันชนท้ายค่ะ เพิ่มความดุดันเข้ามาอีกนะคะ กันชนท้ายเหล็ก Hamer ค่ะ พร้อมกับห่วงลากจูนโอเมก้าสีแดงนะคะ สัญลักษณ์ของเขาเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของไฟสปอตไลท์ด้านหลังนะคะ ไฟส่องป้ายทะเบียนนะคะ อันนี้ติดตั้งยึดติดนะคะ ใช้งานแข็งแรงเลยนะคะ ในส่วนของ XLT จะมาพร้อมกับเซ็นเซอร์นะคะ เราก็ยกเซ็นเซอร์เดิมนะคะ มาติดให้กับลูกค้านะคะ ก็ยังใช้งานได้ทุกจุดนะคะ เซ็นเซอร์ยังใช้งานได้ปกตินะคะ อีกหนึ่งจุดของเขานะคะ โดดเด่นของเขาเลยนั่นก็คือในส่วนของ roll bar ด้านหลังนะคะ roll bar ด้านหลังอันนี้จะเป็น roll bar เหล็กนะคะของ Outlander นั่นเองนะคะ อันนี้เป็นของ roll bar ด้านหลังนะคะ ลูกค้าจะมีให้ลูกค้าเลือกหลายแบบเลยทีเดียวนะคะ อยากได้แบบไหนหรือมีทรงไหนในใจส่งมาให้เซลแนนดูได้นะคะ เดี๋ยวเซลแนนจัดหาให้ค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งจุดของเขานะคะคันนี้ก็คือมาพร้อมกับในส่วนของสติกเกอร์นะคะ ในส่วนของลายสติกเกอร์นะคะนี่ลูกค้าออกแบบมานะคะ อยากได้แบบนี้นะคะ เป็นของสติกเกอร์นะคะ มีให้เลือกมากกว่า 300 แบบนะคะ หรือจะอยากได้แบบลายแบบนี้นะคะ หรือมีแบบในใจก็สามารถแจ้งเซลแนนได้นะคะ เราจะมีทีมในส่วนของการออกแบบสติกเกอร์ก่อนที่จะติดตั้งนะคะ ส่งกลับไปให้ลูกค้าเลือกก่อนที่เราจะมาติดที่ตัวรถนะคะ อันนี้เป็นอีกหนึ่งผลงานนะคะ ในส่วนของการตกแต่งนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฟอร์ดรุ่นใดนะคะ สามารถติดต่อเข้ามาหาเซลแนนได้เลยนะคะ ยินดีให้บริการทุกท่านนะคะ เดี๋ยวแนนจะทิ้งเบอร์และไลน์ ID ไว้ที่ด้านล่างนี้นะคะ ก่อนจบคลิปนะคะแนนรบกวนนะคะ ทุกท่านนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ เพื่อมีการแจ้งเตือนนะคะ เดี๋ยวแนนจะมีคลิปเด็ด ๆนะคะ ในส่วนของการอัปเดตนะคะ ในส่วนของการตกแต่งนะคะ มาให้ลูกค้าชมแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้แนนขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ